จริงเหรอวะอีเจ๊ไอ้ตั้มมันหายโกรธฉันแล้วจริงเหรอ
โอ้ยอีชีต้าจะให้พูดกี่ภาษาเนี่ยมึงถึงจะเชื่อว่าจริงฮะ ให้กูลากยาวทั้ง เอ อี ซี เลยไหม
แล้วมึงทำได้ไหมล่ะ
ได้
ลาว
เมน
เวียดนาม
มึง
จีน
ช่วยเหรอ
พม่า
ฮเด
เขมร
ปรึตระ
เออมึงเก่ง อ้าวกูเชื่อก็ได้ไอ้ตั้มไม่โกรธกูแล้วอ่ะ
เชื่อแล้วก็เชิญสิคะ ร้อยพ่อมึงตัดลิบบินไง แป๊บค่ะ
เฮ้ยอีเจ๊เลิศอ่ะ ฉันโคตรคิดถึงบรรยากาศแบบนี้เลยอ่ะ
กูนี่กูนี่กูนี่ก็คิดถึงเหมือนกันเราจะรออะไรล่ะคะ Let's party
ไปค่ะ
Party
ไม่ต้องตกใจนะคะพี่ชีต้าเองเป็นเพื่อนของตามตามสบายเลยนะคะ อีเจ๊ นี่รู้ไหมตอนนี้ฮอร์โมนกูพุ่งพล่านมากเลยกระเนื้อกูแข็งตัวมากบอกตรง
ไปตบตูดน้องเขาทำไมนะคะ
เอาก็ฟินนี่ว่า
ชิต้า เจอพ่อพันธุ์แล้วเว้ย คุณน้องคะ พี่ไม่รู้หรอกนะคะว่าคุณน้องสองคนเป็นอะไรกันแต่คนเนี้ยคุณพี่ชอบคุณพี่จะเอาค่ะ
เดี๋ยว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 อีเจ๊อย่างนี้ก็ได้เหรอคะ
ได้สิคะน้ำหน้าอย่างกูเนี่ยยังอายไม่มีแล้วค่ะข้างหน้าเนี่ยมีแต่ฟิลเลอร์แล้วก็เบลค่ะ
เอ้ยดีมากเลยอ่ะงั้นกูขอได้ไหมคนเนี้ยเพราะว่าหมอกูเนี่ยฉีดให้กูหนักมากฟิลเลอร์เต็มหน้าเลยค่ะ
ได้ค่ะเอาไปเลยค่ะ
ลั่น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 
ลั่น
เฮ้ยไอชาตรี
แม่บีต้องมาแม่บีต้องมาแม่บีต้องมา
เฮ้ยมึงโอ้โหนี่มึงคิดได้ไงวะมึงหนีกูไปถึงหัวหินเลยอ่ะฮะ
กูไม่ได้คิดอีเจ๊เป็นคนคิด
เอาอีนี่เจ๊เดี๋ยวตบเลย
เออใครคิดก็ช่างเหอะตามกูมาทั้งคู่เลยเร็ว เร็วมานี่เร็ว
แม่บีต้องมา
ไอ้เจ๊มานี่เร็ว
แม่บีต้อง
เจ๊มาเร็ว
แม่บีต้องมา
มีอะไรครับผัวขา
พี่ชีต้า
อีเจ๊ ไอ้ตั้มมันต่อยกูอะ
เออกูเห็นแล้ว ไอ้ตั้ม นี่มึงโกหกพวกกูเหรอว่ามึงไม่โกรธอ่ะ
เออถ้ากูไม่โกหกพวกมึงอ่ะพวกมึงจะยอมกลับมาจากหัวหินไหม
It's happy ที่เป็นของเราให้เราได้ลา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 